สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาเปิด ยาทาเล็บไม่ออกไหมคะ บางทีนานๆไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยมันจะแห้งติดขอบ ตรงฝาขวดอะนะคะ แล้วคราวนี้เราเปิดไม่ออก ถ้าเราเปิดไม่ออกเนี่ยจะทำยังไงใช่ไหมคะ ค่ะวิธีง่ายๆเลยค่ะ หนัง หนังยางที่บ้านนะคะ นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ มัด ปากขวดไปอย่างนี้ค่ะ ง่ายมากนะคะ อ่า ก็ถ้าหนังยางใหญ่หน่อยก็มัดไปสัก สามถึงสี่รอบนะคะ ถ้าเล็กหน่อยก็ประมาณสองถึงสามรอบนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นตัวหนังยางเนี่ยมันจะยึดกับฝาขวดนะคะ ให้เราหมุนค่ะ หมุนแรงๆเลยนะคะ มันก็จะออก ได้ง่าย ง่ายๆแค่นี้ค่ะ นะคะ ถ้าเจอปัญหาอย่างนี้นะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะ ลองดูนะคะ แต่พอ เคยลองดูแล้ว แล้วใช้ได้ผลนะคะ เดี๋ยวลองอีกขวดหนึ่งให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ง่ายมากค่ะ นี่ค่ะ พอดีถ้าเกิดยาทาเล็บเรานานๆเราไม่ได้ใช้เนี่ย ตรงฝาขวดอะค่ะ มันจะ มันจะแห้งแล้วก็เปิดยาก ปัญหานี้คือเจอบ่อยมาก ด้วยการปัญหา เอ่อ เปิด เอ่อ ยาทาเล็บไม่ออก นะคะ ก็ลองไปทำดูกันนะคะ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ